สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ฉาย Short Film 17 ปีนี้เปลี่ยนห้องครับ ถ้าเกิดเข้ามาจากทางด้านรถไฟฟ้า ทางเชื่อมรถไฟฟ้านะครับ เข้ามาจากชั้นบนก็เดินตุ๊บเข้ามา แล้วก็เดินมาตรงกลางนะครับส่วนตรงกลางแล้วนั่งเราไม่ใช่นั่งลงบันไดเลื่อนมาหนึ่งชั้น สังเกตทางด้านซ้ายหลังจากที่ลงมาเลยครับ ห้อง FA Cinematic ภาพยนตร์สถาน ครับผม
โอเคสวัสดีครับอุ้ย
ดีครับ
เทศกาลวันแรกครับ
ครับ
มีอะไรโดนมีอะไรไม่โดนไหม
เฉยๆ <laughs> ก็มันก็มาราธอนมาก
อืม หน้าใหม่เยอะแต่ก็หน้าเก่าเยอะนะวันนี้
ๆใช่ก็หน้าเก่าอยู่หน้าเก่ามันก็เหมือน เราก็พอเดาได้แหละว่าจะเจออะไร
อืม
เออหน้าใหม่ก็ ใหม่แต่มันก็มาราธอนนะเราก็เลย มันเสียอย่างนึงนะพอเป็นมาราธอนปุ๊บนี่เราจะแบบสมาธิเราต่อหนังแต่ละเรื่องมันจะน้อยอะ ไม่รู้เหมือนกันเราพร้อมจะหลุดได้ก็เลยแบบว่า
อืม
เออไม่แน่ใจแต่เท่าที่ดูวันนี้ก็เลยยังไม่สตันกับ อะไรเป็นพิเศษ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ ถ้าไม่มีพี่จิตรเหมือนไม่มี VDO Comment <laughs> ครับวันนี้พี่จิตรเป็นไงบ้างวันแรกเทศกาลครั้งที่17
อ๋อ อ๋อ อ๋อเรื่องอ๋อก็ชอบมากหลายๆเรื่องเลยตั้งแต่ 0.1จนถึง10,000ไมล์นี่ชอบสุดๆทุกเรื่อง <laughs> ฮะแล้วก็แต่เรื่องที่ชอบ มากๆโดยเซอร์ไพรส์มากในวันนี้คืออับราคาดาบราของกฤตนัยแซ่ตั้งเพราะว่าไม่เคยรู้จักเขามาก่อนนะฮะส่วนไอ้พวก เรื่องแรกๆของวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นผู้กำกับระดับเทพที่เป็นคนโปรดของเราอยู่แล้วก็เลยไม่แปลกใจกับความสักกับความ
อืม
ทรงพลังของหนังพวกนี้ฮะแต่ว่าอับราคาดาบรานี่ไม่รู้จักมาก่อนก็เลยชอบมากคือรู้สึกว่าการแสดงมันอาจจะยังไม่ลงตัวแต่ว่าชอบตัวละครพระเอกในเรื่องนี้ฮะรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่มันน่าหลงใหลน่าค้นหาดีมันมีความ masochist อยู่แล้วหนังก็ไม่ได้ไปมันไม่ได้ไปตัดสินว่าเขาผิดหรืออะไรอย่างนั้นนะฮะมันหลงใหลมันหนังมันก็หลงใหลตัวละครตัวนี้เหมือนกับตัวเราก็เลยชอบเรื่องนี้มากครับก็เป็นผู้กำกับที่เหมือนมีความเฮี้ยนอะไรบางอย่างอยู่ในตัวฮะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับน้องเบียร์
อ่า
น้องเบียร์จากฮาวนี่เองวันนี้มาดู
วันนี้มาดูไปหนึ่งสองสามสี่ เจ็ดเรื่อง ครับ
ชอบอะไรเป็นพิเศษไหมวันนี้
มัน ยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่
กระโดน
ใช่ใช่
นะอย่างเรื่อยๆแล้วมาดูอีกไหมฮะเนี่ย
ก็เดี๋ยวคงมาทุกวันนะครับแล้วเลิกงานแล้วก็คงมาดู
โอ้โห อ๋อโอเคงั้นวันนี้ขอบคุณครับ
ครับ